Non review toy มาแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ครับเราจะมาแบบว่ารีวิวของกันนะครับผม แต่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายเป็นช่วงตอนกลางคืนนะครับผม แล้วเราก็จะแบบว่าตอนนี้เรามีไฟวงกลมแล้วนะครับผมเพื่อแบบว่าเพื่อความสว่างนะครับผม พอดีแบบว่าพอมันส่องมาตรงนี้ผมเนี่ยอาจด่างนิดนึงนะครับผม โอเคครับ แล้วของที่ผมเอามารีวิววันนี้ครับมันคืออะไรนะครับผม อันนั้นมันก็คือ ให้ลองทายสิครับว่ามันคืออะไรนะครับ ลองทายดูนะครับ นี่ครับ นี่คือ ultraman Z Original แล้วก็ ผ้าคลุมของ ultraman Z นะครับผม จริงๆ ผ้าคลุมอันนี้ครับ มันเล่นกับ ultraman Z Original ที่มี Belial Rock อยู่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไปหาอันนี้มาอีกทีแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องผ้าคลุมนี้ก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้แล้วเราต้องทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราอยากได้อันนี้นะครับผม เราก็ต้องแบบว่าซื้อ soft ให้ครบ 3 ตัวนะครับ เราถึงจะได้ผ้าคลุมอันนี้มาเป็นของแถมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแบบว่าผมจะเอามาเล่นกับ ultraman Z นะครับ คือแบบว่าได้ผ้าคลุมมาก็ถือว่ายังคุ้มเลย โอเคครับ เรามารีวิวตัว ultraman Z กันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ พอส่องไฟไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ นี่คือ ultraman Z Original นะครับผม ซึ่งเซต Original นะครับ จะมีอีกทั้งหมด 4 ร่างเลยนะครับ คือ Alpha 8 Beta Smash Gamma Future แล้วก็ Delta Rise Claw นะครับผม อันนี้คือยังไม่รวมร่างอื่นๆ ที่อยู่ใน Ultra Galaxy Fight นะครับผม ร่างนั้นมันเป็นร่าง Decium Rise Claw นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ พอมาโดนไฟนี่แล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไงบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ พอโดนไฟนะครับ คือแบบว่า เส้นตรงนี้นะครับ ก็ แบบว่า คือใสเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนอกนั้นครับ คือด้านหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางมันเลยด้านหมดนะครับ นี่ครับ ลงสีมาได้ด้านมากนะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างนะครับ สวยไหมครับ ให้ดูรายละเอียดกันชัดๆก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลงสีเงินแล้วก็ สีฟ้านะครับผม แล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบบว่าไปหาตัวที่มันถือ Belial Rock มาให้ดูด้วยนะครับผม และนี่ครับคือตัวการ์ดนะครับผม ultraman Z Original เบอร์ 74 เลยนะครับ นี่ครับ และ Color Timer ก็เป็นตัวแบบว่าตัว Z เลยนะครับ คือสัญลักษณ์ของเซตนั่นเองนะครับผม เป็นไงล่ะครับ สวยไหมครับ โอเคครับ เรามาถึงช่วงไฮไลท์กันแล้วนะครับผมคือผ้าคลุมอันนี้นี่เองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ เราต้องมี ultraman Z นะครับ เราถึงจะเล่นเอามาเล่นกับผ้าคลุมอันนี้ได้ นี่ครับ มันจะใสบางส่วนนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ คือในหนังนะครับ คือแบบว่า ultraman Zero นะครับ เลยให้พลังนี้กับเซตไป และเซตไปจับโดนพลังตรงนี้นะครับ คือ แบบว่าพอจับโดนปุ๊บนะครับ ผ้าเลยแบบว่าสวมใส่ให้เซตแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ วิธีการใส่นะครับ ถ้าเกิดใครมีแท็กอันนี้อยู่นะครับ ก็จับแท็กขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตรงด้านล่างนะครับ สวมใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ได้แล้วครับ ดูเท่ไหมล่ะครับ พอใส่ผ้าคลุมแล้วดูเท่เลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ คือสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ดูเท่ไหมล่ะครับ ผมเลยบอกนะครับว่าสีฟ้าเข้ากันเท่มากเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าเท่จริงนะครับ ตอนนี้ครับก็ยังมีรอบฉายอยู่นะครับ คือ Ultraman New Generation Star นะครับผม ในปี 2025 เลยนะครับ มันออกมา 3 ปีแล้วนะครับ คือ 2022 2024 แล้วก็ 2025 เลยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากดูครับ ไปติดตามดูได้เลยนะครับ ในช่องการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ในช่อง 7 HD นะครับ ก็ยังมีรอบฉายอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ก็เรามารีวิวตัวเซต original พร้อมกับผ้าคลุมนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมจะเอามา compare กับตัวที่มันถือ Belial Rock ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ เราก็จะแบบว่าจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เสีย